สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมชื่อป๊ะนะครับ แล้ววันนี้ป๊ะจะพาไปเที่ยวกันครับ วันนี้ป๊ะกับชะเอมมาเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับ เรามาเที่ยวกันที่ถ้ำดาวดึงส์นะครับ อุทยานแห่งชาติไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี จะเป็นไงกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ เราสามารถขับรถเข้ามาในตัวอุทยานนะครับ แล้วก็เข้าจากปากทางขึ้นนะเนอะแล้วขับรถขึ้นมาได้เลยครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตร จะมีที่จอดรถเนอะแล้วเราก็เดินขึ้นไปต่ออีก ประมาณ ห้าร้อย เมตร แต่ทางเดินก็เป็นทางป่าอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีบันไดนะ ค่อนข้างชัน มีเจ้าหน้าที่นำด้วย ไปขอตัวเดินก่อนเลยตอนนี้ก็เดินขึ้นมาถึงปากทางเข้าถ้ำแล้วนะครับ เป็น ห้าร้อย เมตรที่เดินขึ้นแบบ เอาเรื่องพอสมควรนะ เดี๋ยวปากทางเข้าเข้าไปตรงนั้นนะน่าจะเป็นรูเล็กๆเข้าไปนะครับ เดินขึ้นมาใช้เวลาไม่นานนะครับ มีจุดแวะพักเรื่อยๆ
สิบห้านาที
สิบห้านาทีก็ถึงที่เจ้าหน้าที่บอก ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดฟิตๆหน่อยก็
มันก็ประมาณ
เร็วกว่านั้น ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ อันนี้เราจะไปห้องถ้ำในสุดก่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องลอดไปในรูนั้นนะ ตอนนี้เราถึงห้องในสุดแล้วนะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูนะ เพราะว่าวิดีโออาจจะอัดไม่ไหว เดี๋ยวเป็นรูปไปนะครับ ตรงนี้จะมีหินเหมือนรูปนิ้วชี้นะครับ นี่คือห้องในสุดแล้ว เดี๋ยวมาในสุดแล้วค่อยๆเดินกลับออกไปเราออกจากห้องในสุดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปต่ออีกห้องหนึ่งข้างล่าง ในนี้ค่อนข้างมืดเนอะ มี มีไฟเล็กน้อย ถ้ามีไฟฉายติดหัวมาหรือไฟฉายมาเองก็ ก็จะดีมากครับ มันค่อนข้างมืดเลยแหละตอนนี้เราก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูเยอะนะ เพราะข้างในถ้ำค่อนข้างมืดมากเลยนะ จะถ่ายเป็นรูปซะส่วนใหญ่นะ ห้องถ้ำก็สวยงาม แต่ว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก สามารถเดินได้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้สำหรับการมาเที่ยวถ้ำดาวดึงส์ของเรา เดี๋ยวเราก็เดินลงเขาไปที่รถ แล้วก็เดี๋ยวไปที่ไหนกันต่อก็ตามรับชมได้เลยครับ เอาละครับก็พอประมาณสำหรับการมาเที่ยวถ้ำดาวดึงส์ในวันนี้นะครับถ้ำอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ใช้เวลาเดินไม่นานนะครับแวะมาเที่ยวพักผ่อนดูความสวยงามของถ้ำสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อได้นะครับ วันนี้ก็ขอโทษด้วยอาจจะมีวิดีโอน้อยนะเพราะว่ามันมืดมากต้องใช้เป็นรูปภาพซะส่วนใหญ่สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย